วันนี้เฟรม GoAround นะครับ จะพาทุกคนมาเที่ยวชมพระราชวังจันทน์ที่นี่เนี่ยเป็นที่ประสูติของพระนเรศวรนะครับ แล้วก็ยังเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วย จริงๆก็มันมีหลายคลิปแล้วครับที่ แนะนำที่นี่ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าที่นี่นะครับ เคยเป็นโรงเรียน พิษณุโลกพิทยาคมนะครับ ผมเนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายที่ได้เรียนที่นี่ด้วยนะ ก็เป็นรุ่นพพร้อยแปดนะครับปัจจุบันก็โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมได้ย้ายออกไปตั้งยังที่แห่งใหม่แล้วนะครับ บรรยากาศนี่ ไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ถูกบูรณะปรับปรุงไปหมดแล้ว อย่างที่เห็นด้านหน้านี้เมื่อก่อนมันจะเป็นลานเข้าแถวหน้าเสาธง มีอาคารเรียนโรงยิม ตึกวิทย์ ข้างหลังก็เป็นสนามฟุตบอล ข้างหน้านี่ก็จะเป็นตึกยันยง แล้วก็ มีหอประชุม ปัจจุบันก็ถูก รื้อถอนไปหมดแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ แล้วก็จุดที่น่าสนใจในพระราชวังจันทน์นะ ถ้าเดินทุกจุดก็น่าจะไม่หมดนะครับ ร้อน เดี๋ยว เราเข้าไปดูกันนะ ครับตรงนี้ก็เป็นส่วนของศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ตอนนี้มันก็ถูก บูรณะต่อเติมให้ดูสวยงามขึ้นนะในสมัยที่ผมเรียนก็ รอบๆศาลก็จะมีแค่ต้นเข็มนะครับตรงนี้นี่ก็ถือเป็นสถานที่ยอดฮิตในการมาบนบานขอสิ่งที่ต้องการนะ วิธีแก้บนที่เขาชอบแก้บนกันกันนะครับมีถวายไก่มีเอ่อ วิ่งรอบศาล แล้วก็มีการแสดงฟันดาบ ผมจำได้ว่าผมเคย บนไว้สูงสุดเนี่ยคือเก้าสิบเก้ารอบนะ ครับตรงนี้ก็เป็นศูนย์ประวัติศาสตร์ของพระราชวังจันทน์นะ เดี๋ยว เราเข้าไปดูข้างในกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่ส่วนของวัดวิหารทองนะครับ ก็ตรงนี้ถ้า สมัยผมเรียนนะมันจะเป็น อ่าเขาเรียกกรมป่าไม้ครับ ก็จะอยู่ข้างๆโรงเรียนชาย ตอนนี้ก็ ถูก บูรณะเป็นวัดวิหารทองครับ
พิทยาคมน่าชมสง่างาม สมกับนามพิทยาคม อุดมศึกษาหาใครเทียมทัน พิษณุโลกเรานั้นกระเดื่องชื่อลือเกียรติไกล การศึกษากีฬาเราสามารถ มารยาทอบรมบ่มนิสัย พุทธิจริยาพลานามัย ระเบียบวินัยพิทยาไม่น้อยหน้าใคร